วิ่งมาจากศรีนครินทร์ตามเส้นถนนมาเรื่อยๆ จุดสังเกตที่ 1 สี่แยกเทพารักษ์ หลังจากที่เจอแยกแล้วตรงไปเรื่อยๆ จุดสังเกตที่ 2 3 แยกการไฟฟ้า จากนั้นเลี้ยวแยกซ้าย ตรงไปเรื่อยๆตามทาง จุดสังเกตที่ 3 ผ่านห้างโรบินสันสมุทรปราการ ตรงไปเรื่อยๆผ่านยูเทิร์นแรก เจอไฟแดงโค้งโพให้กลับรถแล้วชิดซ้าย ถึงแล้วร้าน Bbikeshop